เงินหมื่นเฟสสองที่จะแจกตอนนี้ก็มีข่าวอัปเดตมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play ค่ะ คลิปนี้นะคะส้มก็จะรีบมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังรอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินหมื่นนะคะ เงินหมื่นที่รัฐบาลเขาจะแจกในโครงการเฟสสองนั่นเองนะคะ ท่านพิชัยนะคะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีนะคะ กระทรวงการคลังเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วค่ะ ในวันที่ สิบสี่ นี้เองนะคะ สิบสี่ มกราคมนะคะ บอกว่าตอนนี้เงิน หนึ่งหมื่น ที่จะแจกสำหรับเฟสสองนะคะ ก็คือคนที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ พ่อแม่ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและทำการลงทะเบียนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาเนาะก็ให้เตรียมตัวค่ะที่จะตรวจสอบตรวจเช็คสถานะนะคะ เพราะว่าท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็คุณสมบัติครบถ้วนนะคะ ตามที่กำหนดเอาไว้นะคะ ก็น่าจะคร่าวๆก็คือเช็คสถานะว่าผ่านหรือไม่ผ่านได้นะคะ น่าจะวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มกราคมนี้ และคาดว่าเงินหมื่นจะโอนให้ท่านนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเผื่อรายละเอียดเนี่ยส้มจะมาพาไปดูค่ะวิธีการเช็คนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพราะว่าคิดว่าพ่อแม่หลายท่านนะอาจจะไม่ได้เข้าไปดูเช็คหน้าตาของแอปเลย ตั้งแต่ตอนที่เราลงทะเบียนนะคะ เพราะแอปก็จะมีการเหมือนกับเขาอัปเดตใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเข้าไม่ได้นะ บางคนบอกเข้าไม่ได้ต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูตามไปดูในคลิปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันทางรัฐที่เราโหลดลงมาไว้ตอนที่เราลงทะเบียนในมือถือนะคะทุกท่าน คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราเข้าไม่ได้เราอาจจะต้องเข้าไปที่ Play Store ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าใครนะตรงสัญลักษณ์ที่วงกลมเขาให้อัปเดตนะคะ เราก็ทำการอัปเดตก่อนค่ะ เพื่อให้แอปนะคะ เป็นแอปที่ล่าสุดที่เขาปรับปรุงเวอร์ชันแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชันทางรัฐ ส่วนใหญ่นะคะ ของทุกคนตรงที่วงกลมสีแดงเนี่ยมันจะขึ้นว่าเข้าสู่ระบบ หมายความว่าพอเราไม่ได้เข้าสู่ระบบนานๆ ไม่ได้เปิดใช้แอปนานๆ หรือแอปที่มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะคะ เขาจะเด้งออกจากรหัสผ่านเราแล้วให้เราเข้าสู่ระบบใหม่นั่นเองค่ะ คราวนี้ระบบก็จะให้เรานะคะใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ท่านใดถ้าจำได้นะคะ ก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนของท่านเลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านในบรรทัดล่าง แล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ พอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ชื่อตรงนี้เลยที่หัวมุมบนขวา ทุกท่านดูดีๆนะคะ จะต้องเป็นชื่อของเรานะ เราใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราก็จะเป็นชื่อของเรา ถ้าสมมุติเราล็อกเอาท์ออกไปแล้ว แล้วเราเข้าเลขบัตรประชาชนใครก็ต้องเป็นชื่อของคนนั้น เราต้องเช็คบนหัวมุมตรงนี้ให้ดีนะคะ ว่าจะต้องตรงกัน หลังจากนั้นถ้าชื่อถูกต้องแล้วนะ เข้าสู่ระบบได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คตรงตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ทางรัฐบาลบอกว่าเราจะตรวจสอบ อ่าเขาเรียกว่าตรวจสอบคุณสมบัติหรือตรวจสอบสถานะว่าเราได้เงินไหมคนไหนที่ได้เงินจะต้องเด้งไปที่เลขห้านั่นเองค่ะส่วนเลขสี่ก็คือคนที่มีคุณสมบัติหรือตรวจสอบแล้วนะคะสถานะต่างๆเนี่ยไม่ผ่านก็คือจะเป็นเลขสี่แต่ถ้าท่านใดที่ได้เงินนะก็จะได้เป็นเลขห้านั่นเองค่ะคราวนี้ในคุณสมบัตินะคะมาย้ำกันอีกทีนึงว่าใครที่จะได้เฟสสองนั่นก็คือผู้สูงอายุที่อายุหกสิบปีขึ้นไปและสำคัญนะคะสำคัญจริงๆก็คือต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วผู้สูงอายุคนไหนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอันนี้คือจะไม่ใช่เฟสสองนะคะก็คือต้องรอต่อไป แล้วเขาจะทำการโอนเงินเป็นโอนเงินสดนะคะไม่ใช่ดิจิตอลนะเป็นเงินสดโอนให้เลยนะคะโดยผูกบัญชีกับหมายเลขบัตรตัวประชาชนของท่านคุณสมบัติก็คือต้องมีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเลยรวมกันนะคะต้องไม่เกิน ห้าแสน ต้องไม่อยู่ระหว่าง จำคุกในเรือนจำแล้วก็ไม่ถูกระงับสิทธิ์ต่างๆหรือไม่ถูกเรียกคืนในโครงการของรัฐต่างๆด้วยค่ะ การตรวจเช็คสถานะต่างๆนะคะถ้าเรารู้รหัสผ่านมันจะไม่ยากแต่บางทีพ่อจ๋าแม่จ๋าลืมรหัสผ่านค่ะแล้วไม่รู้ด้วยว่าใช้รหัสผ่านอะไรนะคะปัญหาตรงนี้เราจะมาแก้กันสำหรับท่านใดที่ลืมรหัสผ่านที่ลงทะเบียนไปแล้วเนาะอันดับแรกนะถ้าใครลืมรหัสผ่านนะคะเราจะคลิกเข้าไปตรงคำว่าลืมรหัสผ่านนั่นเองค่ะจากนั้นเขาจะให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะหรือให้ใส่บัญชีผู้ใช้แต่ส้มคิดว่าส่วนใหญ่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะใส่เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะพอเราใส่แล้วนะคะเราก็จะกดคำว่าถัดไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะระบบก็จะบอกว่าที่เราลืมรหัสผ่านนั้นนะเราจะต้องการยืนยันตัวตนของเราโดยการตั้งรหัสผ่านใหม่ผ่านทางไหนมีทั้งทางอีเมลทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทางบัตรประชาชนส่วนใหญ่นะคะคนที่ใช้สมาร์ทโฟนใช้มือถือเนาะเราก็จะยืนยันหรือตั้งรหัสผ่านใหม่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะเราก็กดเข้าไปเลยโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีหมายเลข โอ ที พี ซึ่งมันลิงก์กับเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นั่นเองเนาะหลังจากนั้นรอเลข โอ ที พี แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยใส่ลงไปนะคะจากนั้นเขาจะให้เรากำหนดรหัสผ่านใหม่นะคะคราวนี้พอเราตั้งรหัสผ่านแล้วนะคะส้มแนะนำว่าจดไว้เลยค่ะจดใส่กระดาษไว้เลยนะหรือให้ลูกหลานนะคะช่วยจดให้ท่านใดอาจจะมองไม่เห็นตาไม่ดีเนาะก็จดใส่กระดาษไว้เลยเพื่อจะได้ไม่ลืมจะต้องไม่ต้องเสียเวลานะคะมาตั้งรหัสผ่านใหม่มากดลืมรหัสผ่านให้ยุ่งยากหลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาเจอตัวเนี้ยที่เขาถามว่าจะตั้งพินโค้ดไหมตั้งอัตลักษณ์บุคคลไหมตรงเนี้ยถ้าไม่ต้องตกใจนะท่านสามารถกดข้ามไปได้เลยคือมันเป็นการเขาเรียกว่าสร้างทางลัดขึ้นมาเฉยๆในการ เข้าแอปทางลัดค่ะถ้าเราไม่ต้อง ต้องการที่จะทำทางลัดต่างๆนะคะ ไม่ต้องใส่พิน ไม่ต้องใส่สแกนลายนิ้วมือนะ ตรงนี้ท่านสามารถกดข้ามข้ามไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอารหัสผ่านที่เราจดไว้เมื่อกี้นะ กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ มาใส่อีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ ใส่เข้าไปเป็นรหัสผ่านใหม่นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครทำการอัปเดตแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจสอบตรวจเช็คสถานะแล้วแล้วท่านน่ะได้รับสำคัญที่สุดก็คือการผูกบัญชีพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนั่นเองค่ะ ผูกพร้อมเพย์แล้วก็ผูกกับบัญชีเพื่อจะรับเงินหมื่นที่ รัฐบาลโอนให้นะคะ ในวันนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาโอนแล้วแล้วเราไม่ผูกพร้อมเพย์หรือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์ช้ากว่าเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นผู้ตกหล่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะคะ ไปผูกพร้อมเพย์ทำไม่เป็นนะคะ ก็ให้ลูกหลานช่วยนะคะ ผูกพร้อมเพย์หรือไปธนาคารนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารช่วยผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประจำประชาชนของท่านนะคะ กับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงวันรับเงินโอน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากรัฐบาลในโครงการเฟสสองนั่นเองนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ